มีพัสดุมาส่งครับ
ในที่สุดในที่สุดมะม่วงที่สั่งก็มาส่งแล้ว แกะเลยดีกว่า ดูน่ากินเวอร์ เอ๊ะ แต่ว่าทำไมสีมันดูเน่าๆช้ำๆอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย อะไรมันทำให้มันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ปัจจัยที่ทำให้ผลไม้สุก 1. อุณหภูมิ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ผลไม้จะเกิดการสร้างแก๊สเอทิลีนมากขึ้น ซึ่งจากหลักการข้อนี้ เราจึงสามารถลดอัตราการเกิดแก๊สเอทิลีนได้โดยการเก็บรักษาผลไม้ไว้ในที่อุณหภูมิต่ำ 2. การเกิดบาดแผลช้ำ ผลไม้ที่เกิดบาดแผลจะทำให้ผลไม้นั้นสร้างแก๊สเอทิลีนมากขึ้นกว่าปกติ ซึ่งจะเรียกว่าเอทิลีนในสภาวะเครียด ดังนั้นจะทำให้อายุการเก็บรักษาสั้นลง และสุกเร็วกว่าปกติ 3. ความชื้น ซึ่งจะมีผลต่อการสุกและเน่าของผลไม้ด้วยเช่นกัน 4. แก๊สเอทิลีน แก๊สเอทิลีนมีผลถึงระดับเซลล์ของผลไม้ เป็นขบวนการและวิธีการที่เราเรียกว่า กระบวนการเมตาบอลิซึมของผลไม้ หรือมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสรีรวิทยาของผลไม้นั่นเอง
ปัจจัยเหล่านี้ได้ ผลไม้ก็จะสุกช้าลง
วิธีการทำ ขั้นตอนแรก เราจะนำกาบกล้วยมาตัดให้เป็นขนาด2คูณ3เซนติเมตร แล้วนำไปปั่นพอหยาบๆ จากนั้นนำไปแผ่บนตะแกรงและผึ่งให้แห้งทั้งสองด้าน เมื่อผึ่งจนแห้งแล้ว เราจะนำกาบกล้วยมาแช่ในสารสกัดเปลือกมังคุดเพื่อป้องกันการขึ้นรา เมื่อแช่กาบกล้วยในสารสกัดจากเปลือกมังคุด ครบเป็นเวลา 3 วัน จากนั้นเราจะนำมาแผ่บนตะแกรงอีกครั้ง และนำไปตากให้แห้งอีกรอบทั้งสองด้าน ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการขึ้นรูป โดยเราจะเตรียมน้ำยางพาราคอมปาวด์ในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 คือน้ำ 1 ส่วน และน้ำยางพารา 1 ส่วน ตัวน้ำยางพาราคอมปาวด์จะเป็นตัวช่วยประสานกาบกล้วยไส้ต้นมันสำปะหลัง และถ่านกัมมันให้ยึดติดเข้าด้วยกัน ในชั้นแรกของการขึ้นรูป เราจะนำกาบกล้วยมาแผ่เป็นชั้นบางๆ และฉีดน้ำยางพาราคอมปาวด์เพื่อเป็นตัวประสานให้กาบกล้วยยึดติดเข้าด้วยกัน ในชั้นที่ 2 เราจะนำกาบกล้วยมาแผ่เป็นชั้นบางๆอีกครั้ง และประสานด้วยน้ำยางพาราคอมปาวด์ ชั้นที่ 3 เราจะโรยถ่านกัมมันเพื่อเป็นตัวดูดซับแก๊สเอทิลีน ชั้นที่ 4 เราจะโรยไส้ต้นมันสำปะหลัง 1 กรัม ลงไปให้ทั่ว เพื่อเป็นตัวดูดซับความชื้น จากนั้นประสานด้วยน้ำยางพาราคอมปาวด์อีกครั้ง ชั้นสุดท้ายเราจะนำกาบกล้วยมาปิดทับ และประสานด้วยน้ำยางพาราคอมปาวด์จากนั้นรอให้แห้ง เมื่อแห้งแล้วเราจะนำไปใส่ในตู้อบที่อุณหภูมิ 100 องศา เป็นเวลา 2 ชั่วโมง
เมื่อขึ้นรูปเสร็จแล้ว เราก็จะได้แผ่นวัสดุกันกระแทกที่ชะลอความสุกของผลไม้จากธรรมชาติ ซึ่งประกอบด้วย 3 ชั้นหลักๆ คือ เส้นใยกาบกล้วย ซึ่งเป็นเส้นใยที่มีความเหนียวและยืดหยุ่นสูง สามารถกันกระแทกได้ดี 2. ถ่านกัมมันต์ ซึ่งมีรูพรุนเป็นจำนวนมาก สามารถดูดซับแก๊สเอทิลีนได้ดี 3. ไส้ต้นมันสำปะหลัง ซึ่งมีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำและความชื้นได้ดี สุดท้ายน้ำยางพารา ซึ่งเป็นตัวประสานที่ดีและมีความยืดหยุ่นสูง ซึ่งวัสดุเหล่านี้จะช่วยลดปัจจัยการกันกระแทกและชะลอการสุกของผลไม้
จากการทดสอบปริมาตรรอยช้ำของผลแอปเปิลที่หุ้มด้วยวัสดุกันกระแทกจากกาบกล้วยที่มีความหนาต่างๆ และ EPE โฟมพบว่าแผ่นกันกระแทกและชะลอการสุกของผลไม้จากวัสดุธรรมชาติที่ความหนา 8.0 มิลลิเมตรมีประสิทธิภาพในการกันกระแทกมากที่สุด
จากกราฟแสดงประสิทธิภาพการดูดซับแก๊สเอทิลีนที่ถ่านกัมมันต์ระดับความเข้มข้นต่างๆ พบว่าถ่านกัมมันต์ที่ระดับความเข้มข้น 30% มีประสิทธิภาพในการดูดซับแก๊สเอทิลีนได้ดีที่สุด โดยเมื่อผ่านไป 5 ชั่วโมง พบว่ามีแก๊สเอทิลีนเหลือเพียงแค่ 0.04 ppm การทดสอบประสิทธิภาพวัสดุผสมจากธรรมชาติเพื่อกันกระแทกและชะลอความสุกของผลไม้ พบว่ากล้วยหอมที่ใช้วัสดุกันกระแทกสามารถชะลอความสุกได้ถึง 12 วัน
การนำไปใช้ก็ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เรานำวัสดุของเรามาตัดตามขนาดที่ต้องการ จากนั้นไปห่อผลไม้ให้สนิท และบรรจุลงกล่อง เพียงแค่นี้เราก็สามารถกันกระแทกและชะลอการสุกของผลไม้ได้แล้วค่ะ
ประโยชน์ของวัสดุผสมจากธรรมชาติเพื่อกันกระแทกและชะลอการสุกของผลไม้ 1. ช่วยป้องกันการกระแทกและการเกิดรอยช้ำของผลไม้ 2. ช่วยดูดซับแก๊สเอทิลีนทำให้ช่วยชะลอการสุกของผลไม้
3. สร้างวัสดุธรรมชาติที่ย่อยสลายได้และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
และ 4. ช่วยเพิ่มคุณภาพและมูลค่าให้กับสินค้า และในวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ